ค่ะหลังจากที่รับชมสิ่งดีๆจากทางสถานีแล้วนะคะก็กลับมารับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันต่อนะคะซึ่งก็ยังคงอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วก็มีข่าวที่น่าสนใจมากมายนะคะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีนะคะเรื่องดีๆก็เป็นเรื่องแรกเลยค่ะเรื่องของทางบริษัทโตโยต้าระนองของเราซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายโตโยต้านะคะซึ่งในปีนี้ต้องบอกว่าได้รับรางวัล President Award ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากว่าได้ยอดขายสูงที่สุดจากหนึ่งร้อยยี่สิบสาขาทั่วประเทศนะคะในโซนนี้เนี่ยเราก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะบริษัทโตโยต้าระนองค่ะได้รับรางวัล President Award ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยค่ะ เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ห้องเรืองราชรังสรรค์โรงแรมที่นี่ดีจังหวัดระนองคุณสิ้นวงเจริญประธานกรรมการบริษัทโตโยต้าระนองผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดได้เข้ารับรางวัล President Award ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากสำนักงานสำนักงานใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะโดยมีคุณกิตมหาจุนทการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ได้เป็นประธานในการมอบรางวัล
ครับผมและนี่ก็คือถ้วยรางวัลนะครับผมที่ชาวโตโยต้าระนองทุกคนนะครับผมภูมิใจนะครับผมกับรางวัลนี้ ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณสิงห์วงศ์เจริญนะคะ
สำหรับรางวัลดังกล่าวนับว่าเป็นรางวัลใหญ่รางวัลแรกค่ะที่บริษัทโตโยต้าระนองได้รับในครั้งนี้จากการพิจารณารวมทั้งหมดกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสาขาทั่วประเทศโดยหลักการพิจารณาของการได้รับรางวัลนะคะของคณะกรรมการก็มีตั้งแต่ในเรื่องของยอดขายการบริการการพัฒนาของศูนย์บริการแล้วก็การประเมินจากผู้ใช้บริการของศูนย์นะคะซึ่งก็เลยทำให้ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมกิตมหาจุนทการผู้ช่วยผู้อำนวยการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาร่วมงานฉลอง รางวัลผลการดำเนินงานยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือที่เราเรียกกันว่า President Award นะครับ ซึ่งเกิดจากการดำเนินงานตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าเป็นด้านขายด้านบริการนะครับ ส่วนงานต่างๆนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับสามารถ ทำ คะแนนได้เป็นที่ยอดเยี่ยมนะครับจึงสามารถรับรางวัลนี้ได้จากทั้งหมดเรามีหนึ่งร้อยยี่สิบสอง dealer นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองตัวแทนจำหน่ายนะครับ จังหวัดโตโยต้าระนองก็เป็นหนึ่งใน dealer ของเราที่ได้รับรางวัลในปีนี้ครับ
ครับในส่วนของการคัดเลือกครับท่านครับว่าเราคัดเลือกทางด้านไหนบ้างครับที่จะได้รับรางวัลครั้งนี้ครับ
อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเราคัดจากผลดำเนินงานทางด้านขายนะครับ
ครับ
นะครับทางด้านขายทางด้านบริการทางด้านลูกค้าสัมพันธ์นะครับหรือที่ call center ของเรานะครับทางด้านอะไรนะครับแล้วก็อีกหลายส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นการประเมินผลทั้งปีในการดำเนินงานแล้วก็ส่วนแบ่งการตลาดอันนี้ก็มีส่วนนะครับเป็นเป็นตัวตัดสินในการมอบรางวัลเหมือนกันครับ
ครับ ผมศิลป์วงศ์เจริญครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าระนอง ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณ โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย ที่ให้เกียรติเรา ไว้วางใจเรา มอบรางวัลนี้ให้เรา เราขอน้อมรับด้วยความ จริงใจมีความสุข และเราขอให้ปฏิฐานว่า เราจะปฏิบัติหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ต่อลูกค้าให้สมกับที่เราได้รับเกียรติและความไว้วางใจจากโตโยต้าขอบคุณครับ
ด้านบรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานคลื่นเครงเป็นกันเองทั้งร้องทั้งเต้นทั้งรำทั้งรีรัดแล้วก็มีการร่วมกันเล่นเกมตอบคำถามกันอย่างสนุกสนานทางพนักงานของบริษัทโตโยต้าระนองและคณะคณะผู้บริหารจากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยต่างฝ่ายก็ตอบคำถามแล้วก็มีการเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานพร้อมกับรับรางวัลกันอย่างถ้วนหน้าถ้วนตาค่ะ
นี่นะครับผมทำไมผู้เข้าชิงของเราวันนี้ได้รางวัลกลับไปบ้านเยอะเหลือเกิน
ขออนุญาตคุณกิตแต่คุณช่วยกวนนิดนึงนะคะ
คะแนนบัญชี
ยกมือหน่อยบัญชี
บัญชีอยู่ไหนฮะบัญชีใครยังไม่ได้บ้างฮะผู้โชคดีของเราครับคุณปิยนาถสวัสดี อยู่ไหมครับนี่อยู่นะครับ รางวัลสุดท้าย
รางวัลสุดท้ายแล้ว
นะครับ สวดมนต์กันดีๆใครยังไม่ได้
ใครมีสวดมนต์ในใจ อันนี้เป็นนะคะดอกไม้นะคะแทนคำขอบคุณนะคะจากพวกเราชาวบริษัทโตโยต้าระนองนะคะทุกคนนะคะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวโตโยต้าระนองและก็พี่น้องชาวระนองนะคะซึ่งการบริหารจัดการทางไร่ทางปวงเนี่ยเกิดจากความสามารถของชาวระนองโดยทั้งสิ้นทางเจ้าของบริษัทและก็พนักงานทุกๆคนซึ่งเราก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับบริษัทโตโยต้าระนองจำกัดที่ได้รับรางวัล President Award ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยแล้วก็ให้รักษาคุณงามความดีนี้ตลอดไปนะคะก็จะได้รับรางวัลในปีต่อๆไปแล้วนะคะเพราะว่ากว่าจะได้รางวัลมาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะว่านอกจากเรื่องของยอดขายแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องของการบริการและก็เรื่องของพัฒนาของศูนย์บริการโดยเอามารวมกันค่ะจึงจะได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการซึ่งไม่ใช่ว่าเฉพาะภาคใต้นะคะรอยี่สิบสาขารอยี่สิบกว่าสาขาทั่วประเทศค่ะแล้วก็ได้โตโยต้าระนองของเราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและเราก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ให้ทางบริษัทโตโยต้าระนองได้รักษาคุณภาพแบบนี้เอาไว้ตลอดไปแล้วก็เชื่อว่าจะมีผู้ที่ไปใช้บริการกันเยอะมากกว่าเดิมอีกนะคะอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยหลายๆท่านก็คงจะเป็นลูกค้าของทางบริษัทโตโยต้าระนองก็คงจะร่วมแสดงความยินดีไปกับเราด้วยนะคะมาเรื่องต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ น้ำประปานะคะแน่นอนค่ะเรื่องของน้ำประปาเนี่ยถ้าว่าไม่มีใช้เป็นเรื่องที่เดือดร้อนบางทีเรื่องของน้ำกับเรื่องไฟไฟถ้าไม่มีเรายังสามารถแก้ไขได้แต่ถ้าเกิดไม่มีน้ำกินน้ำใช้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะคะในส่วนของหมู่ซี่พี่น้องชาวบ้านตำบลน้ำจืดน้อยค่ะก็ได้มีการจัดประชุมและก็เวทีประชาคมหมู่บ้านเพื่อที่จะแก้ปัญหาน้ำประปาเนื่องจากว่าน้ำประปาที่ใช้ในหมู่บ้านเนี่ยไม่เพียงพอแล้วก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสะอาดเนื่องจากว่ามีตะกอนมั่งมีสีแดงๆมั่งนะคะเกิดปัญหาแบบนี้ก็เลยต้องมีการจัดเวทีประชาคมขึ้นมาเพื่อที่จะระดมความคิดแล้วก็มาแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะคะเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศาลาการประเรียนวัดตรอกปลือตำบลน้ำจืดน้อยอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลน้ำจืดน้อยก็ได้รวมกับผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ชาวบ้านในเขตใกล้เคียงค่ะได้เข้าร่วมประชุมวางแผนการจัดการระบบน้ำประปาหมู่บ้านให้ครอบคลุมและก็มีความสะอาดได้มาตรฐานกว่าที่เป็นซึ่งในปัจจุบันนอกเหนือจากน้ำจะไม่เพียงพอแล้วก็ยังพบด้วยค่ะว่าน้ำประปาที่ใช้ยังไม่สะอาดมีตะกอนบางครั้งก็ขุ่นแดงเนื่องมาจากที่ชุมชนเนี่ยได้ต้อน้ำ มาจากอ่างเก็บน้ำเล็กๆของหมู่บ้านและไม่ได้มีการจัดการที่ดีเท่าที่ควร ในส่วนของการประชุมและเปิดเวทีประชาคมในครั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันและจะได้นำผลจากการประชุมในครั้งนี้เนี่ยนำเสนอต่อหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ นายโสพล พรหมเนตรแกนนำชาวบ้านค่ะได้บอกว่าพื้นที่หมู่ซี่ของตำบลน้ำจืดน้อยอำเภอกระบุรีชาวบ้านก็ได้ทราบข่าวจากทางหน่วยงานราชการมาแล้วค่ะว่าจะมีงบประมาณที่ผ่านแล้วซึ่งก็จะนำงบประมาณที่ผ่านเนี่ยนำมาปรับปรุงเรื่องของระบบประปาในหมู่ซี่กว่าหกล้านบาทแต่ทางชุมชนก็กลัวว่าการปรับปรุงดังกล่าวจะไม่ได้พ้นเท่าที่ควรสาเหตุหลักก็คือแหล่งน้ำเพราะว่าในพื้นที่หมู่หมู่ที่ซี่เนี่ยไม่มีแหล่งน้ำในพื้นที่มีเพียงแอ่งน้ำเล็กๆซึ่งก็ต้องข้อต่อน้ำไปยังพื้นที่ที่ใกล้เคียงเพื่อที่จะให้ได้น้ำมาที่ท่าวอนนะคะจึงจะขยายระบบประปาไปยังบ้านเรือนประชาชนให้ทั่วถึงต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายโสพลพรหมเนตรเป็นราษฎรในพื้นที่ตำบลน้ำจืดน้อยหมู่สี่วันนี้ก็เป็นแกนนำในการจัดเวทีประชาคมเรื่องน้ำประปาหมู่บ้านหมู่ที่สี่ซึ่งจัดณวัดตรอกปลือตำบลน้ำจืดน้อยในวันนี้ เนื่องจากในพื้นที่เนี่ยมีความเดือดร้อนในเรื่องน้ำจากผมเนี่ยเป็นราษฎรในพื้นที่ผมก็พยายาม ประสานสอบถามราษฎรในพื้นที่ว่าเนี่ยคุณเดือดร้อนเรื่องน้ำไหมนะครับเมื่อเขามีความเดือดร้อนเรื่องน้ำผมก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะประสาน ราษฎรในพื้นที่ตำบลน้ำจืดน้อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่สี่ก่อนเราจะทำแกนนำในหมู่สี่ก่อนเพราะว่าน้ำไม่พอใช้ผมก็ทำหนังสือเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนัน และราษฎรในตำบล น้ำจืดน้อยเพื่อเข้าร่วมในการนี้ก็เรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำจืดน้อยท่านอำนวยว่าวทอง นะให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีแล้วก็ท่านกำนันนะครับท่านกำนันสุพจน์ทันพิสิทธิ์และท่านผู้ใหญ่สนชัยคลี่ขยายในตำบลน้ำจืดน้อยเนี่ยหมู่ที่สี่ฉะนั้นเนี่ยเราเห็นความเดือดร้อนเนี่ยเราอยากจะประชาคมนะครับประชาคมก็คือการรับทราบความคิดเห็นในเรื่องน้ำซึ่งเราเข้าใจว่าตอนนี้อยู่ในช่วงแล้งเนี่ยหลายๆพื้นที่ก็เดือดร้อนเรื่องน้ำแต่เราอยากจะทำในลักษณะของรูปแบบของการประชาคมและเพื่อแก้ปัญหาในระยะยาวเพราะอย่างช่วงหน้าฝนเนี่ยน้ำก็ท่วมหน้าแล้งเนี่ยเราก็เดือดร้อนเรื่องน้ำฉะนั้นเมื่อเราประชาคมตกผลึกในเรื่องความคิดเนี่ยเราตั้งใจตั้งใจอย่างสูงว่าจะนำเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เริ่มตั้งแต่ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำจืดน้อย ท่านนายอำเภอกาบบุรี นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดระนองและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองและในขณะที่เราประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยตอนนี้เราทราบว่างบจังหวัดเนี่ยตกมาประมาณหกล้านบาทเพื่อดำเนินการจัดทำประปาหมู่บ้าน แต่จากการรับฟังเมื่อกี้จากท่านกำนันตำบลน้ำจืดน้อยท่านสุพจน์ทันวิสิทธิ์ท่านบอกว่า เราจะต้องใช้แหล่งน้ำในพื้นที่ก็คงจะได้แค่วางท่อระบบในพื้นที่เท่านั้นเองก็คงยังเป็นปัญหาคาดว่ายังเป็นปัญหาในอนาคตอีกเพราะเราไม่มีแหล่งน้ำถ้าใช้เงินหกล้านเนี่ยมาวางระบบท่ออย่างเดียวแล้วถามว่าแหล่งน้ำล่ะเราต้องเราต้องมีแหล่งน้ำด้วย จึงอยากให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยสำรวจแหล่งน้ำหรือว่าเชื่อมโยงดูว่า พื้นที่ตำบลอื่นโดยเฉพาะตำบลน้ำจืดเนี่ยหมู่ที่เก้าบ้านปลายคลองเนี่ยรู้สึกว่าน้ำเขามีเพียงพอถ้าเราจะเชื่อมโยงต่อระบบท่อไปที่ ตำบลน้ำจืดหมู่เก้านี่จะได้ไหมนะครับฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้อยากจะให้แก้ปัญหาได้อย่างแท้จริงและเราจะติดตามผลการประชาคมในครั้งนี้ก็คือตั้งคณะกรรมการมาชุดหนึ่ง ก็คือมี ที่ปรึกษามีประธานรองประธานและคณะกรรมการติดตามเรื่องน้ำอันนี้โดยเฉพาะเลยว่าเราประชาคมแล้วเราส่งเรื่องไปตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเขาเขาช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรให้เราบ้างเพื่อติดตามแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ถือว่าวันนี้ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็มีความตั้งใจนะครับมารักษาสิทธิแล้วก็มาทำหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบให้เราเห็นก็อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนงานประชาคมในพื้นที่ในเบื้องต้น และเราก็จะได้เห็นภาพในอนาคตต่อไปว่าจะ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ยังไงในเรื่องน้ำครับผม
สำหรับการเปิดเวทีประชาคมในครั้งนี้ก็มีพี่น้องประชาชนในหมู่ซี่แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงมาเข้าร่วมรับฟังกันกว่าร้อยคนนะคะก็ถือว่าเป็นปัญหาที่จะต้องมาแก้ไขรวมกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำไม่เพียงพอในการที่จะใช้ในหมู่บ้านนะคะแล้วก็ต้องมีการไปข้อน้ำจากหมู่บ้านใกล้เคียงมาใช้เนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดปัญหาเพิ่มต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของน้ำไม่พอเรื่องของน้ำที่มีตะกอนขุ่นสีแดงเนี่ยถ้าเราได้มาทำเวทีประชาคมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าการได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ได้มาระดมความคิดเนี่ยมันก็จะไปต่อยอดถึงการแก้ปัญหาที่ถูกต้องส่วนงบประมาณที่ได้มานะคะกว่าหกล้านบาทเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีการปรับปรุงแล้วก็ทำให้ระบบการประปาในหมู่ซี่ของตำบลน้ำจืดน้อยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะมาดูเรื่องต่อไปค่ะ เหตุเพลิงไหม้แล้วค่ะคุณผู้ชมมาเล่าเรื่องไฟไหม้กันแล้วนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีเรื่องไฟไหม้อาทิตย์นี้ก็มีเรื่องไฟไหม้นะคะก็ยังคงต้องเตือนกันบ่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ทั้งร้อนทั้งแรงแล้วก็เรื่องของน้ำประปาก็ไม่ค่อยจะพอใช้กันไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในๆนะคะระนองของเราก็ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการได้ส่วนงบประมาณในการให้ความช่วยเหลือกันต่อไปนะคะอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะคะงบประมาณมาแล้วเนี่ยการช่วยเหลือจะเป็นอย่างไรแต่เท่าที่รู้ตอนนี้จังหวัดระนองเองแล้วก็ในส่วนอบจระนองเองแล้วก็ทางสำนักงานประปาระนองแล้วก็พื้นที่ของท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นก็ได้มีการเตรียมการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการบริการช่วยเหลือน้ำประปากันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะส่วนภัยแรงในเรื่องของไฟ ก็จะเกิดเหตุจากการจุดไฟ ไฟป่ามั่งหรือว่าจะเป็นเรื่องของการเผาขี้หญ้าหรือจะเป็นการเผาวัชพืชโดยไม่ได้ทำแนวกันไฟก็ทำให้ไฟเนี่ยลุกลามไปหรือบางทีจะหุงห้าอาหารเปิดแก๊สทิ้งไว้แล้วลืมเปิดก็ลืมปิดแก๊สนะคะก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้แล้วก็อีกเรื่องคือเรื่องของบุหรี่นะคะดูดแล้วถ้าไม่มีการดับก้อนทิ้งทิ้งแล้วไม่ได้ทำให้ดับไปเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดไฟไหม้ได้เหมือนกับรายนี้ล่ะค่ะก็เนื่องจากก้นบุหรี่นี่แหละนะคะเป็นสาเหตุที่คาดการไว้ว่าน่าจะเกิดจากก้นบุหรี่ที่ดับไม่สนิทนะคะแล้วก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้ที่บริเวณด้านข้างโรงเลื่อยแห่งหนึ่งสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการทิ้งก้นบุหรี่แต่ว่าสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ภายใน ยี่สิบ นาทีค่ะ เหตุเกิดเพลิงไหม้ใกล้โรงเรือยแห่งหนึ่งที่บ้านเข้าหนังห้องหมู่ห้าตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระนองค่ะไฟได้ลุกลามถุงยาเป็นวงกลางเกือบเข้าไปในโรงเลื่อยดีนะคะที่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ก่อนค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะก็ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณด้านข้างโรงไม้แห่งหนึ่งที่บ้านเข้าหนังห้องตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองจากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอยู่ในเขตบ้านเข้าหนังห้องหมู่ที่ห้าตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระนองโดยเพลิงก็กำลังลุกไหม้ทุ่งหญ้าลามเป็นวงกว้างซึ่งอยู่ระหว่างโรงเลื่อยไม้ซ่องโรงแล้วก็บ้านผักขนงานที่สร้างโดยไม้อีกจำนวนมากด้วยค่ะในที่เกิดเหตุมีแรงงานทั้งพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวพม่าช่วยกันดับไฟแล้วก็ฉีดน้ำกันไฟลุกลามเข้าสู่โรงเก็บไม้ซึ่งก็มีรถน้ำของภาคเอกชนหนึ่งคันแล้วก็รถดับเพลิงของทางเทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรืออีกหนึ่งคันมาเข้ากันช่วยกันดับไฟซึ่งก็ใช้เวลาในการดับไฟประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้สำหรับสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากการทิ้งก้นบุหรี่ลงไปติดที่หญ้าแห้งจึงทำให้เกิดไฟลุกลามขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ถือว่าโชคดีนะคะที่อย่างน้อยพี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงเขตนั้นทางชาวไทยทางชาวพม่าช่วยกันดับไฟแล้วก็ยังมีรถน้ำของเอกชนมาช่วยแล้วก็มีรถน้ำของทางเทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรืออีกหนึ่งคันก็เลยทำให้ควบคุมเพลิงไว้ได้ภายใน ยี่สิบ นาทีนะคะสำหรับในช่วงนี้จังหวัดระนองของเราก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าอากาศร้อนจัด แรงจัดนะคะทำให้ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยสามารถที่จะติดไฟกันได้ง่ายๆก็ต้องเตือนแล้วก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนทุกๆท่านเลยนะคะว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของเหตุเพลิงไหม้เป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องของการทิ้งเศษบุหรี่หรือว่าก้นบุหรี่ลงหญ้าที่แห้งซึ่งก็จะเป็นเหตุเกิดเพลิงลุกลามแล้วก็ไหม้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้นะคะอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่ เศษบุหรี่อย่างเดียวนะคะเผาขี้ยาเผาแล้วก็ต้องมีการนั่งดูนั่งแลให้จบให้เสร็จสิ้นไม่ใช่เผาแล้วทิ้งไว้เดินให้ไปไหนกลับมาที่ไฟไหม้ไปแล้วนะคะหรือจะเป็นเรื่องของการเผาวัชพืชอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญของพี่น้องเกษตรกรนะคะต้องมีการทำแนวกันไฟด้วยเพื่อที่จะไม่ให้ไฟเนี่ยลุกลามไปที่อื่นนอกจากนี้เรื่องของการพุงห้า อา ห้านะคะเตาแก๊สหรือว่าการต้มน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสายไฟในบ้านของเราเองนะคะถ้ามีการชำรุดหรือว่าอะไรก็ต้องมีการเปลี่ยนด้วยนะคะและนอกจากนี้เรื่องของจุดประทัดเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลเชงเม้งก็จะมีการจุดประทัดอันนี้ก็ต้องให้ระวังด้วยนะคะถ้าว่าไม่ระวังเนี่ยโอกาสที่จะก่อให้เกิดไฟไหม้เนี่ยมันก็เกิดกันได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะก็เป็นเรื่องที่จะต้องฝากพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษค่ะ มาดูเรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันนี้แหละแล้วก็ทีมงานระนอง channel ของเราก็จะไปนำมาเล่าให้ฟังไปเก็บภาพสวยๆมาให้ดูไปดูกิจกรรมของน้องๆที่ได้ร่วมเข้ากิจกรรมซ่องหล่อเลืองลารวมกันรักษาสิ่งแวดล้อมตามห้าพลับพลึงตานพับพึงทานนะคะของกลุ่มคนสร้างสรรค์วันโตตรีนะคะซึ่งก็ได้จัดกิจกรรมเป็นประจำทุกปีปีนี้ก็เหมือนกันนะคะเวลาที่ มีช่วงปิดเทอมปิดภาคเรียนนะคะทางวันโตตี้เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมดีๆขึ้นมานะคะโดยจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจหลายอย่างเลยเขาเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้า เจ็ดนาฬิกานะคะก็จะมีการ รวม ทานอาหารกันก่อนนะคะซึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจก็จะเป็นเรื่องของการปั่นจักรยานอ่านะคะเป็นการปั่นจักรยานไปที่ตำบลบางหินอำเภอกะเปอร์นะคะแล้วก็มีกิจกรรมสันทนาการกับกลุ่มเยาวชนในพื้นที่ของตำบลบางหินพร้อมกับมีกิจกรรมสำรวจผับพึงทานในชุมชนมีการแข่งขันกิจกรรมทางน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานไปสู่ชุมชนบ้านบางปรุแหล่งเพาะปลูกของผับพึงทานซึ่งก็ต้องมีการติดตามการเพาะปลูกแล้วก็มีลานกิจกรรมสรุปทิศทางการจัดทำศูนย์เรียนรู้พลับพึงทานนะคะพลับพึงทานเป็นราชินีแห่งสายน้ำหนึ่งเดียวในโลกที่มีในจังหวัดระนองของเรานะคะก็ได้ สูญหายไปพอสมควรเกือบจะสูญหายเกือบจะสูญพันธุ์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของการล่องแพและพลับพึงทานก็ต้องมีการหยุดก่อนเพราะว่าหลังที่จะมีการขุดลอกคลองทำให้น้ำเนี่ยเปลี่ยนทิศทางก็เลยทำให้พลับพึงทานของเราเนี่ยเกิดการสูญพันธุ์ไปนะคะแล้วก็ต้องมีการกลับมาฟื้นฟูจึงต้องมีการหยุดการล่องแพแล้วก็หันมาดูแลหันมาท่องเที่ยวกันเชิงอนุรักษ์ด้วยการปลูกแล้วก็ตามห้าผับพึงทานซึ่งตอนนี้ในส่วนของเขตอำเภอกะเปอร์เองหรือจะเป็นเขตของอำเภอสุขสำราญเขาก็มีการ ให้น้องๆได้ปลูกต้นกล้าผับพึงทานด้วยนะคะซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ดีของทางวันโตตี้ที่ได้ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมตามห้าผับพึงทานวันนี้นะคะเริ่มกันช่วงเช้านี้ละค่ะแล้วก็เหตุการณ์กิจกรรมสนุกสนานอย่างไรนะคะในส่วนของวันโตตี้ที่เขาได้จัดกิจกรรมนี้เนี่ยทางทีมงานระนอง channel ของเรานะคะก็ได้ ลงไปเขตพื้นที่อำเภอกะเปอร์แล้วก็จะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก็สามารถที่จะรับชมกันได้นะคะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะก็ดีจะจากกันไปช่วงนี้แน่นอนนะคะว่าการติดตามรายการเล่าข่าวชาวบ้านก็ยังคงติดตามกันได้เป็นประจำทุกวันนะคะในช่วงเวลาแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าแล้วก็สองทุ่มถึงสามทุ่มออกอากาศซ้ำบ่ายสองถึงบ่ายสามแล้วก็ตีสองถึงตีสามนะคะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ในเวลาเดียวกันค่ะแต่ว่าจะมีการออกไปนอกสถานที่เพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านได้อย่างมีความสุขนะคะแต่ที่สำคัญคือจะดูไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้ติดตั้งจานส้ม ไอ พี เอ็ม ค่ะต้องติดตั้งจานส้ม ไอ พี เอ็ม นะคะสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวไม่ได้ต้องสีส้มอย่างเดียวแล้วก็ต้องเป็น ไอ พี เอ็ม ค่ะซึ่งก็ติดต่อได้ที่ตัวแทนที่เขามีบริการในส่วนของการติดตั้งจานดาวเทียมก็มีหลายร้านด้วยกันนะคะเมื่อติดตั้งจานส้มก็จะได้ดูฟรีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบช่องไม่มีรายเดือนเสียเพียงครั้งเดียวคือ สองพันเก้าร้อย บาทก็สามารถที่จะ ได้ชมรายการดีๆของทางจานส้ม ไอ พี เอ็ม รวมถึงระนองแชนแนล tv ของคนระนองช่องสองร้อยยี่สิบหกรับชมกันได้เป็นประจำทุกวันเลยค่ะสำหรับวันนี้รายการเล่าข่าวชาวบ้านก็หมดเวลาแล้วนะคะต้องจากลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านได้ไหมในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้ดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลจากลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ปฏิวัติการรับชม tv ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า